ครับ สวัสดีครับ อยู่ในเกม Old Market Simulator นะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการจับผึ้งนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงผึ้งเอาน้ำผึ้งมาขายนะครับ อ่า เราต้องมีตะข่าย อ่า ตะข่ายจับแบบครับ อ่า แล้วเราก็ต้องปลูกต้นไม้แบบนี้ครับ ก็รอประมาณหลายวันอยู่ครับ กว่าจะมีผึ้งมาเกาะแบบนี้ครับ เข้าไปใกล้ๆครับ คลิกซ้ายค้างครับ จะเป็นการจับ นี่อันนึง อ่า พอเราจับได้ปั๊บ เราก็มาซื้อรังผึ้งครับ อ่ะ ซื้อมาสองเลย เสียค่า maintenance สามสิบ ครับแล้วก็เอาผึ้งออกมาแล้วก็กด E ครับ เป็นการใส่ผึ้งเข้าไป อ่า แล้วก็มา มันก็ใช้ระยะเวลาอยู่นานเหมือนกันครับ ถ้ามันได้ที่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ กด E ครับ นี่ จะได้รังผึ้ง เอาไปขายครับ น้ำผึ้ง อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ